กลับมาต่อกันในช่วงที่สามกันนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ช่วงนี้นอกจากจะได้ดูแล้ว ยังจะได้ทำอีกด้วย สองหนุ่มของเราจะทำได้ไหมเนี่ย เราไปติดตามดูกันเลยดีกว่านะครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม In Action นั่นเองครับ เพื่อนๆทางบ้านพร้อมหรือยัง
กายไม่รู้ว่าเพื่อนๆทางบ้านพร้อมไหมแต่กายพร้อมมากเลยครับ
โอเคครับ งั้นเราลุยกันเลยดีกว่าครับ พี่ต้นครับ
ครับ
เราเริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับ
วิธีการที่ทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของตุ๊กตาของซีเนี่ยที่เราแตกต่างจากที่อื่นก็คือเราถอดชิ้นส่วนได้
ครับ โอ
อ๋อ
นะครับ และเราถอดได้ทุกชิ้นเพื่อที่เรา
้
อืม
จะได้ custom หรือว่าทำงาน อะไรกับมันได้ง่ายขึ้นนะครับ
อ๋อ
ทุกชิ้นจริงๆก็
โหก็ถอดง่ายๆเลย
ใช่ครับ ถอดมาแล้วก็ค่อยๆทำไปทีละชิ้นแล้วสุดท้ายเราก็มาประกอบมัน
เรียกว่าการแยกส่วนเลยนะฮะ
อ๋อ
เข้าหากันใหม่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ
โอ้โห
โอ้นี่เรียกว่าการแยกส่วนเลยแหละครับไม่ใช่ถอน
ใช่ครับ
เออ
แล้วครับ
ทุกชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วตอนนี้
อืม
เราอยากจะใส่การสร้างสรรค์ใส่ระบายสีอะไรลงไปเราก็ทำได้เต็มที่ เราจะพอกเพิ่มแล้วก็
อืม
วางแผนได้จากการเริ่มต้นจากแบบนี้นะครับ
อืม
อย่างที่เห็น
อืมครับ
ครับผม
จะเห็นได้นะครับว่า C เนี่ยมันมี หน้าสองหน้า
อ๋ออย่างนี้
ก็คือส่วนที่ประกอบกันแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นหัวกลมๆแบบนี้นะครับ
ครับ
ครับ
แต่มันก็จะอยู่ข้างในที่มีหมวกปิด แล้วหมวกเนี่ยมันก็จะโชว์ด้านหน้าของมันเพียงด้านเดียวนะครับ
อืม
อย่างที่เห็น
อ๋อ อีกหน้าหนึ่งอาจจะทำแบบยิ้ม อีกหน้าหนึ่งอาจจะทำเป็นอารมณ์โกรธอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
อารมณ์เศร้าอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ แต่ง่ายๆก็คือชิ้นนี้มันถอดไปเป็นสองชิ้นง่ายๆเลยก็คือเขียน
ครับ
ได้สองหน้าแบบ
อ๋อ
ทั้งสองแบบแล้วพอเรามันหมุนมันก็จะเปลี่ยนได้สองหน้า วันนี้ก็ง่ายๆก่อนนะครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วอย่างที่ได้พูดไปก่อนนี้ก็คือเรื่องของการใช้สี
สองหน้า
permanent marker นะครับ
ครับ
ก็คือ ภาษาบ้านๆของเราก็คือใช้สีอะไรก็ได้ที่เขียนติดแล้วมันไม่หลุด นะครับ ก็จะมีพวก
อืม
permanent marker หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ ถามคนขายก็ได้ว่าเอาที่แบบเขียนไม่หลุดนะอะไรก็ได้
อืม
ก็จะมีสีมีอะไรให้เลือกมากมายนะครับ แล้วก็วางแผนการเขียนครับ เขียนได้เลย ก็คืออย่างที่เราเห็นว่าชิ้นตัว มันก็จะคิดว่ามันจะเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรก็ได้เท้า
ครับ
หน้าสองหน้า แล้วก็หมวกที่เหลือ แล้วพอเราทำทุกอย่างเสร็จเราก็มาประกอบมันเข้าด้วยกัน
อืม
เท่านั้นเองครับ คืออ่ามันจะมีข้อระวังนิดนึงนะครับ เรื่องของการใช้ปากกานะครับ มันจะมีปากกาบางชนิด บางทีเราอาจจะต้องลองเขียนกับวัสดุอื่นๆ ลองเขียนดูกับแผ่นพลาสติกหรือว่าอะไรลองเล่นๆดูก่อนว่า
ครับ
มันแห้งช้าหรือแห้งเร็วแค่ไหน
ครับ
ถ้าสมมติว่ามันแห้งช้าเนี่ยเราเราเขียนมันสักพักแล้วเอามือไปโดนเนี่ยมันก็จะแบบเลอะเทอะไปหมดเท่านั้นเอง
อืม
อย่างปากกาบางบางชนิดเนี่ยนะครับ มันจะมีต้องมีการเขย่าด้วย เพราะว่าสีมันไม่ได้รวมกันมา
อืม อ๋อ
พอเขย่าแล้วก็ลองเทสสี
โอเค
นี่
อันนี้พอ
พอได้แต่ตัวนี้มัน
นี่พอใช้ได้
อ่อนไปนิดนึง อ่า ประมาณนั้น ถ้าไอ้พวกนี้มันก็ไม่ต้องเขย่าเลย มันเขียนได้เลยครับ
อืม อย่างพวกนี้ก็ไม่ต้องขยับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
ก็จะมีบางตัวที่อาจจะต้องเขย่าไม่งั้นครับ สีมันจะ ไม่ค่อยออก ไม่ค่อย ไม่ค่อยผสมกัน วิธีการเขียนบนวัสดุโค้งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดู วัสดุโค้งเนี่ย เราจะแบบ วาดตาตรงเนี้ย วาดตาตรงเนี้ยมันจะแบบเบี้ยวๆ ไม่ค่อย
มันไม่ตรงกัน
ไม่ค่อยแล้วมันจะแบบเลื่อนๆงอๆเลยด้วยใช่ไหม ผมแนะนำว่าให้เราค่อยๆเขียนอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยขยายใหญ่ขึ้น
อ๋อ
ขยายใหญ่ขึ้นจนได้ไซส์ที่เราต้องการ แล้วก็มาเขียนอีกข้างหนึ่ง เล็กๆก่อน ขยายใหญ่ขึ้น ปั๊บ เราก็จะพอ เราก็จะมองเห็นว่าเอาเพิ่มอีกนิดนึง มันจะได้เท่ากัน เพิ่มอีกนิดนึง จะได้เท่ากัน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
บนโค้งมันจะเขียนยากนิดหน่อย
เคล็ดลับในการเพ้นท์ของเล่นให้สวยไม่เหมือนใครทำได้ง่ายๆนะครับเริ่มจากการสเก็ตแบบก่อนที่จะลงสีจริงวางแผนการใส่สีแล้วค่อยๆตั้งสมาธิใจเย็นๆค่อยๆลงสีเพียงเท่านี้น้องๆก็สามารถมีของเล่นที่เกิดจากจินตนาการและฝีมือการสร้างสรรค์ลวดลายและที่สำคัญของเล่นที่เราทำนี้มีเพียงชิ้นเดียวในโลกด้วยนะครับ
เย
เย้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เอาดูของกายก่อนดีกว่ากายทำเป็นรูปตัวอะไรครับ
เป็นตัว เหมือนแบบทหารเพิ่งผ่านศึกอะทหารแบบ
โอ้ยนี่เท่นะเนี่ยดูมีแบบเป็นตาแล้วมีรอยรอยเย็บ
เป็นทหาร
ทหารผ่านศึกเหรอครับกาย
ใช่อะแบบเคอะๆไง
อันนี้คือแปลงเพศหรือเปล่าเนี่ยเป็นเป็นปาก
เหมือนชุดเกราะ นะ คิดไม่ออกจะเอาสีอะไรก็เลยเอาสีนี้มานะ
อ๋อสีนี้ว่าขาวดำใช่ไหมนี่สำสำหรับของพี่ดูกายคิดว่ามันเป็นตัวอะไร
ครับ มันคือ อะไร
มันคือ
มันคือม้าลาย
มนุษย์เหมือนมนุษย์วัวหรือเปล่านะ
อืม
ก็เนี่ยทำให้มันขาวดำเหมือนกันสวยๆดีทำง่ายๆก่อนเริ่มแรกๆทำง่ายๆก่อนนะแล้วของพี่ต้นนะครับผมทำเป็นรูปยังไงฮะ
อ๋อพี่ต้นก็เหมือนเป็นการวาดรูประบายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับ
เอ่อพี่ต้นชอบสีพวกแบบลายพรางทหารอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เขียนสีไปก่อนแล้วก็ใช้ปากกาวาดรูปเล่นไปเรื่อยๆประมาณนี้
อ๋อ อืม
ผมว่าทางหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือเราเอาไว้แบบ
อืมครับ
เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงตัวเราเองเป็นการระบายอารมณ์หรือใช้เวลาว่าง
ผมว่ามันเป็นแบบ ตัวเดียวในโลกเฟี้ยวๆเลย
เนี่ย
วาดรูปเล่นอะไรอย่างนั้นแหละครับ
ครับอืมโอเคครับโหสำหรับวันนี้นี่สนุกมากเลยนะน้องกายเนาะได้แบบว่าฝึกศิลปะหลายๆอย่างเลยครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยนะครับผมครับ
ครับ ครับยินดี
ขอบคุณคร
ผมมาก
ครับผมั
บ
ครับที่พาผมกับน้องกายนะครับมารู้นะครับความเป็นมาของเจ้าของเล่นซีแล้วก็พาผมเนี่ยมาเพ้นท์ของเล่นซีในวันนี้ครับขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับอยากให้พี่ต้นฝากถึงทางบ้านที่สนใจหน่อยครับ
ครับผมเอ่อก็สำหรับคนที่สนใจเรื่องของของเล่น C นะครับ
ครับ
ก็ติดตามได้ใน Facebook อ่า C Planet นะครับ แล้วก็ ในนั้นก็จะมีข้อมูลต่างๆในเรื่องของแหล่งที่ซื้อหาหรือว่าอะไร
ครับ
ลองเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับ
ครับผมโอเคเลยครับผมติดตามชมรายการ
ครับผม
The Toy โลกของเล่นได้ในวันและเวลาเดิมดีๆแบบนี้นะครับ
ทางช่อง Mcot Family ช่องที่ สิบสี่ ครับ
เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครับ
และอย่าลืมเข้าไปติดตาม Facebook Fanpage ของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับผม slash world of toy หรือว่า search คำว่าโลกของเล่นก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ครับหมดเวลาลงแล้วครับพี่ต้นแล้วก็น้องกายแล้วก็ออกัสนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โชว์โชว์โชว์หน่อยเอ๊ะ
มีหน้าด้วย
ตอนหน้ารายการ The Toy จะพาน้องๆไปเล่นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ